คำว่าช่วยหาหน่อย ภาษาพม่าพูดว่ายังไง เรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะคะ ဘာလုပ်နေလဲ ဘာလုပ်နေလဲ ทำอะไรอยู่ คำว่าโลก แปลว่าทำนะคะ ဘာလုပ်လဲ แปลว่าทำอะไร คำว่าเน แปลว่าอยู่ ဘာလုပ်နေလဲ ဘာလုပ်နေလဲ ทำอะไรอยู่ အလုပ်လုပ်နေတယ် အလုပ်လုပ်နေတယ် ทำงานอยู่ คำว่าအလုပ်แปลว่างาน โลกอีกข้อหนึ่งก็คือทำนะคะ အလုပ်လုပ်แปลว่าทำงาน เนแปลว่าอยู่ အလုပ်လုပ်နေတယ် အလုပ်လုပ်နေတယ် ทำงานอยู่ ဘာရှိလဲ ဘာရှိလဲ มีอะไร ဘာရှိလဲ ဘာပြောနေလဲ ဘာပြောနေလဲ พูดอะไรอยู่ คำว่า ဘာပြောလဲ แปลว่าพูดอะไร คำว่าเนแปลว่าอยู่นะคะ ဘာပြောနေလဲ ဘာပြောနေလဲ พูดอะไรอยู่ ဘာမှမပြောဘူး ဘာမှမပြောဘူး ไม่พูดอะไร คำว่าမပြောဘူးแปลว่าไม่พูดนะคะ ဘာမှမပြောဘူးแปลว่าไม่พูดอะไร ဘာမှမပြောဘူး ဘာမှမပြောဘူး ไม่พูดอะไร သိတယ်နော် သိတယ်နော် รู้นะ คำว่าသိတယ်แปลว่ารู้ သိတယ်နော် รู้นะ ဘာကြည့်နေလဲ ဘာကြည့်နေလဲ ดูอะไรอยู่ คำว่า จี้แปลว่าดูนะคะ ဘာကြည့်နေလဲ ဘာကြည့်နေလဲ ดูอะไรอยู่ ဖုန်းကြည့်နေတယ် ဖုန်းကြည့်နေတယ် ดูโทรศัพท์อยู่ ဖုန်းแปลว่าโทรศัพท์นะคะ จี้แปลว่าดู จี้เนเดแปลว่าดูอยู่ ဖုန်းကြည့်နေတယ် ဖုန်းကြည့်နေတယ် ดูโทรศัพท์อยู่ လာလေ လာလေ มาสิ လာလေ มาสิ ဘာရှာနေလဲ ဘာရှာနေလဲ หาอะไรอยู่ คำว่าရှာ แปลว่าหานะคะ ဘာရှာနေလဲ ဘာရှာနေလဲ หาอะไรอยู่ သော့ရှာနေတယ် หากุญแจอยู่ คำว่าသော့ แปลว่ากุญแจ ရှာ แปลว่าหานะคะ သော့ရှာနေတယ် သော့ရှာနေတယ် หากุญแจอยู่ မတွေ့သေးဘူး မတွေ့သေးဘူး ยังไม่เจอ คำว่าตุ้ยแปลว่าเจอนะคะ မတွေ့ဘူးก็คือไม่เจอ မတွေ့သေးဘူး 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 ยังไม่เจอ ရှာကူအုံး ရှာကူအုံး ช่วยหาหน่อย คำว่าရှာ แปลว่าหานะคะ กูแปลว่าช่วย ရှာကူအုံး ရှာကူအုံး ช่วยหาหน่อย ဘာစားနေလဲ ဘာစားနေလဲ กินอะไรอยู่ คำว่าซาแปลว่ากิน ဘာစားလဲ แปลว่ากินอะไร ဘာစားနေလဲ ဘာစားနေလဲ กินอะไรอยู่ ထမင်းစားနေတယ် ထမင်းစားနေတယ် กินข้าวอยู่ คำว่าထမင်းแปลว่าข้าวนะคะ စားแปลว่ากิน စားနေတယ်ก็คือกินอยู่ ထမင်းစားနေတယ် ထမင်းစားနေတယ် กินข้าวอยู่